Mercedes-Benz เผยผลประกอบการปี หกสาม ย้ำความเป็นผู้นำในเซกเมนต์รถยนต์ลักชัวรีด้วยยอดขายทั่วโลกมากกว่า สอง ล้านคัน ติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัด เผยผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอกย้ำความเป็นผู้นำในตลาดรถยนต์ลักชัวรีระดับโลก ด้วยยอดขายทั่วโลกเกิน สอง ล้านคัน ติดต่อกันเป็นปีที่ ห้า ส่วนในประเทศไทย ยอดขาย Mercedes เอ เอ็ม จี ก็เติบโตขึ้น สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะในไตรมาส สี่ นั้น เติบโตขึ้นถึง สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แสดงให้เห็นว่าความต้องการขับรถยนต์สมรรถนะสูงจาก Mercedes-Benz ยังคงเพิ่มขึ้นอยู่ตลอด ขณะที่ยอดขายในส่วนของบริการหลังการขายจาก Mercedes-Benz ก็เติบโตขึ้นในทุกๆแผนกตลอดปีที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Mercedes-Benz ก็พร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆอย่างต่อเนื่องตลอดปีนี้
ภาพรวมของผลประกอบการของ Mercedes-Benz ประเทศไทยในปี หกสิบสาม นะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถามมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็บอกว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ทำให้ยอดขายของหลายๆแบรนด์เนี่ยอาจจะตกลง แน่นอนครับว่า Mercedes-Benz ประเทศไทยเองก็มีผลกระทบ เราไปจบยอดขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย คันประมาณนั้น ถามว่ามันพลาดเป้าหรืออะไรไหมเนี่ยก็คือสิ่งที่ทางประธานบริษัทยืนยันไปก็คือ อันนี้คือยอดขายที่เรามองไว้แล้วเราคำนวณและมีการคุยกันระหว่าง Mercedes-Benz เอ จี Mercedes-Benz ประเทศไทย แล้วก็ พี พี Dealer นะครับ เพื่อให้ manage ในเรื่องของ การดำเนินงานของ dealer เนี่ยให้อยู่ในสภาพที่มีสภาพคล่องที่สุด แล้วก็ พี่ๆผู้จำหน่ายเองเนี่ยไม่ต้องไปแบกรับในเรื่องภาระของสต็อก ถามว่ายอดขายเราน้อยลงไหมเราน้อยลงครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ Product ที่นำเสนอในประเทศไทยเนี่ยว่ามัน delay ไป delay ไปในที่นี้ก็คือในกลุ่มของ Compact Car ไม่ว่าจะเป็น A Class หรือ จี แอล เอ Class นะครับไอ้ตัว สองตัวนี้เป็นรถที่ประกอบในประเทศ แต่ปัญหาคือเราจำเป็นต้องเชิญวิศวกรจากเยอรมันเข้ามา เพราะฉะนั้นไอ้การที่คนจะออกจากเยอรมัน แล้วก็มาอยู่เมืองไทยแล้ว ทำงานแล้วกลับไปจะต้อง quarantine มันมันก็ค่อนข้างลำบาก มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน delay เลยทำให้รถ Compact Car ของเราซึ่งจริงๆแล้วมีแชร์อยู่ประมาณ สองพัน คันเนี่ยมันหายไป ในช่วงหนึ่ง นั่นก็เลยทำให้เราก็เลยมียอดขายที่น้อยลงกว่าที่เรา เคยทำไว้ในปีที่แล้วนะครับ ปีก่อนหน้านั้นคือปี สิบเก้า ถามว่ามันมีผลไหมกับงานบางกอก International Motor Show ที่เรา ถอนตัวมา เอาเข้าจริงๆ อย่างที่เราก็เคยให้คำตอบไปแล้วว่ายอดจองของเราที่เราทำ parallel ไปเนี่ยไม่ได้มีผลต่อการที่ยอดจองมันน้อยหรือว่า drop ลงไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราก็โปรโมทในเรื่องของการที่ความเรื่องของสุขอนามัย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็น policy ของทั้งโลก มันทำให้เราจำเป็นต้องถอนตัว แต่ก็ยืนยันได้ว่าปีนี้เราจะกลับเข้าไปร่วมงานบางกอก International Motor Show แต่เราจะกลับไปในรูปแบบไหน ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของทุกๆคนที่ได้เห็นบูธรถยนต์ Mercedes-Benz โฉมใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันว่าเราจะเรียกมันว่าบูธจะเรียกว่า stand หรือจะเรียกว่าอะไร แต่มันจะเป็นเรียกว่าเป็นเป็น digital touchpoint ของคุณลูกค้าที่สนใจรถยนต์ Mercedes มันจะเป็นมุมมองการนำเสนอแบรนด์แบบใหม่ล่าสุดที่ align กับทุกๆประเทศทุกๆออโต้โชว์ในโลก ทิศทางการทำตลาดของปี หกสิบสี่ ปีนี้นะครับ ผมเชื่อว่าก็ยังคล้ายคลึงกับปีที่ผ่านมานะครับ คือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการบริการลูกค้า ไม่ว่าเป็นเรื่องของการที่เราจะ ให้บริการคือลูกค้าอาจจะไม่ต้องมาที่โชว์รูมแล้ว เราจะมีการทำการขายในช่องทางดิจิทัลมากขึ้น เช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการขาย จี แอล บี นะครับในช่องทางออนไลน์ ปีนี้เราก็จะขายรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่น ในแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยที่เรายืนยันด้วยว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะมีการเรียกว่ามี payment ทุกอย่างจะเกิดขึ้นบนออนไลน์นะครับ ก็น่าจะเป็นเป็นจุดที่น่าสนใจ แต่ถามว่าเราจะลดสเกลลดขนาดอะไรของผู้จำหน่ายไหมไม่มีไม่มีผลกับตรงนั้น เรายังดำเนินธุรกิจกับผู้จำหน่ายของเราอย่างเหนียวแน่น ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในปี หกสิบสี่ นะครับ อย่างที่ทางท่านผู้บริหารให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเราคงเน้นทำตลาดในทุกรุ่น โดยต้นปีแรกเนี่ยเราได้มีการนำเสนอคือรถมาแล้วก็คือเจ้า A-Class น้องเล็กของเรา จี แอล เอ เราก็ไม่ทิ้งในเรื่องของ รถยนต์ที่เป็นกลุ่ม เอส ยู วี นะครับเราจะมีการนำเสนอ เอส ยู วี ที่ประกอบในประเทศมากขึ้น จะเห็นได้จากต้นปีเรามี จี แอล เอส นะครับเราจะมีรถ จี แอล อี เราจะมีเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ซึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่งของเทคโนโลยี Plug-in Hybrid มานำเสนอในตลาดเมืองไทยนะครับ Performance Car อย่าง เอ เอ็ม จี เนี่ยก็ยังมีนะครับ กลุ่ม E-Class เนี่ยที่วันนี้ที่ขณะเราถ่ายทำอยู่เนี่ยก็จะมี Premiere Live ของ E-Class เนี่ยตอน สอง ทุ่ม แต่ทางผู้บริหารก็ยืนยันว่า E-Class เนี่ยมาครบ Family นะครับไม่ว่าจะเป็น Coupe Cabriolet เนี่ยมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องติดตามดูกันว่าที่ผู้บริหารของ Mercedes-Benz ประเทศไทยบอกไว้ว่าประมาณ สิบห้า รุ่น ที่จะเปิดตัวในปีนี้เนี่ยจะมีอะไรตื่นตาตื่นใจมากมาก แล้วก็ยังมีในเรื่องของรถยนต์ที่เราเรียกว่าเป็นเป็น flagship เป็นเป็น sophisticated luxury ของ Mercedes-Benz brand ก็คือแบรนด์ที่เราเรียกกันว่า Mercedes Maybach นะครับ แปลว่ามาแน่นอนปีนี้สำหรับรถยนต์ The New E-Class นะครับ ซึ่งเราทำการเปิดตัวกันในวันนี้เวลา สอง ทุ่มทางช่องทาง Facebook ของ Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เรามีด้วยกัน สาม รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น อี สามร้อย อี Avantgarde นะครับ และรุ่นถัดมาก็จะเป็น อี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Sport และในขณะที่รุ่นท็อปเลยก็จะเป็น อี สามร้อย อี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ ราคาเนี่ยไล่กันมาตั้งแต่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ในรุ่น Avantgarde นะครับ เอ เอ็ม จี Sport ตัวดีเซลเนี่ยจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนสี่หมื่น บาท และตัวท็อปอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่าจะพลาดนะครับ เพราะรถใหม่มากเลยนะฮะ จุดเด่นถามว่าจุดเด่นคืออะไรก็คือ ผมว่าในเรื่องของของ connectivity เนี่ยเป็นจุดเด่นของ E-Class เลยตอนนี้ ก็คือหน้าจอของเราเนี่ยจะให้มาในขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เป็นหน้าจอคู่เลย สอง จอ ถ้าพูดถึงจอรถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยไอ้จอ สิบสองจุดสาม นิ้วเนี่ยถูกแนะนำในรถยนต์ S-Class ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แล้ว แล้วก็ถ่ายทอดมาจนถึง E-Class ซึ่งตอน S-Class เนี่ยมันจะมี ขั้นกลาง พอตอนเป็น E-Class เนี่ยมันเป็น สิบสองจุดสาม สอง จอต่อกันเลย แล้วเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เรียกว่าเป็นรุ่นล่าสุดเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ แล้วรถเนี่ยทุกคันไม่ว่าจะเป็นรุ่น Avantgarde ไล่มาจนถึง เอ เอ็ม จี Dynamic เนี่ย มีมาพร้อมเป็น standard เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด ระบบปฏิบัติการที่เราเรียกว่า เอ็ม เอ็ม ซี หรือ Mercedes Me Connect เนี่ยช่วยให้เจ้าของรถสามารถที่จะสั่งการไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกรถ ติดเครื่องรถเปิดแอร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยแม้คุณจะอยู่ต่างประเทศ ลืมเอกสารไว้ในรถสามารถกดสั่งงานได้นะครับ ระบบความปลอดภัยนี่เรียกว่ามีมาครบ ถ้วนเหมือนกับ S-Class รุ่นพี่เลย ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Assist มี Distronic มีอะไรทุกอย่างระบบช่วยเบรก อัจฉริยะในกรณีที่มีอะไรมาตัดหน้า หรือแม้แต่ระบบ ช่วยจอดนะครับที่อัจฉริยะขึ้นไปอีก สมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องมีรถ สอง คันคู่กัน เพื่อที่จะให้รถถอยจอดตรงกลาง ณวันนี้ด้วยด้วยความอัจฉริยะของกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ที่มีอยู่รอบคันเนี่ยมันสามารถมองแค่เส้นแล้วก็จอดในที่โล่งๆได้แล้ว ก็เป็นเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งของรถยนต์ The New E-Class ก็อยากให้แวะไปชมที่ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการทั่วประเทศนะครับ ขอบคุณครับ